มาค่ะ เดี๋ยวจะเล่าช็อตเด็ดระดับตำนานบนเวทีนี้ให้ฟังแบบละเอียดทุกเม็ดตามสไตล์กูรูช่างเมาส์เลยนะคะ เรื่องของเรื่องคือ สาวงามเขากำลังโชว์ลีลาการร่ายรำกันอย่างสนุกสนาน แต่ละคนคือจริตมาเต็มแบบไม่มีใครยอมใคร โดยเฉพาะมิสมาเลเซียในชุดเกบาย่าสีขาว ที่กำลังใส่ inner รำถวายหัวแบบสุดเหวี่ยงสะบัดไม้สะบัดมือพลิ้วไหวไปตามเสียงเพลง แต่ดูเหมือนแรงเหวี่ยงจะเยอะไปนิดนึงค่ะคุณ เครื่องประดับที่ข้อมือเลยขอลาโลก หลุดกระเด็นร่วงตุ๊บลงไปกองกับพื้นเวทีต่อหน้าต่อตา จังหวะนั้นมิสมาเลเซียคือหน้าถอดสีเลยค่ะ เอามือทาบอกทำหน้าตกใจแบบคุณพระช่วย คือเลิ่กลั่กทำตัวไม่ถูกไปชั่วขณะหนึ่งเลย แต่ความพีคมันอยู่ที่มิสกัมพูชา เพื่อนสาวชุดไทยสีเหลืองน้ำเงินข้างๆ นี่แหละค่ะ สายตาชีไวมาก หันไปเห็นปุ๊บ แทนที่จะทำเนียนเต้นต่อ ชีตัดสินใจก้มลงไปเก็บหมับ เข้าให้กลางเวทีเลยจ้า แล้วไม่ได้เก็บไว้เฉยๆนะคะ ชีรีบยื่นส่งคืนใส่มือมิสมาเลเซียทันที ซึ่งช็อตนี้แหละที่ทำเอาหลายคนแซวกันยับ เพราะภาพที่ออกมามันดูชุลมุนวุ่นวายมาก เหมือนกำลังยัดเยียดของใส่มือกันกลางโชว์ พอมิสมาเลเซียได้รับของคืนปุ๊บ ทั้งคู่ก็หลุดขำกันเองแบบกลั้นไม่อยู่ อารมณ์แบบเธอเก็บมาทำไมตอนนี้ แต่ก็ต้องรับไว้นะคะ พยายามจะใส่กลับเข้าไปที่ข้อมืออย่างทุลักทุเล พร้อมกับต้องเต้นประคองจังหวะไปด้วย กลายเป็นซีนขายขำน่ารักน่ารักบนความวูบวาม ที่แย่งซีนเพื่อนสาวเวียดนามที่กำลังรำสวยๆอยู่ด้านหน้า ไปจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ เรียกว่าเป็นโมเมนต์เพื่อนรักนักเก็บของที่ทำเอาคนดูทั้งขำทั้งเอ็นดูในความโก๊ะกังของทั้งคู่ จนกลายเป็นดราม่าขำๆให้กูรูนางงามได้แซวกันสนั่นโซเชียลเลยล่ะค่ะ
โอ้โห คุณแม่ คลิปนี้บอกเลยว่าไม่ต้องพูดเยอะ แต่เจ็บจี๊ดไปถึงทรวงใน เพราะภาพมันฟ้องชนิดที่ว่าของจริงกับของก๊อปเกรด A อะมันคนละเลเวลกันอย่างชัดเจนสุดๆ เปิดซีนมาด้วยเพลงดราม่าที่เข้ากับสถานการณ์แบบเป๊ะเวอร์ โดยมีควีนมุกของเรายืนเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้า ในชุดไทยประยุกต์สีทองอร่าม ที่ดูแพงระยับ งานปักงานเลื่อมคือละเอียดกริบ โครงชุดเป๊ะเข้าหุ่น ส่งเสริมสรีระให้ดูระหง สง่างามแบบราชนิกุล คือมองปั๊บเดียวก็รู้เลยว่าเป็นงานหัตถศิลป์ชั้นครู ที่ผ่านการคิดและตัดเย็บมาอย่างประณีตบรรจง อารมณ์แบบใส่จิตวิญญาณช่างชั้นสูงลงไปในทุกฝีเข็ม รัศมีความเป็นตัวแม่คือแผ่กระจายจนกลบทุกสิ่งรอบข้างไปหมด ทีนี้พอเหลือบไปมองด้านหลังปุ๊บ อุ๊ยตาย ความแตกต่างมันกระแทกตาเข้าอย่างจังเลยค่ะคุณพี่ สาวงามจากกัมพูชาที่ยืนโพสท่าสู้ตาอยู่ด้านหลัง แม้จะพยายามจิกกล้องแค่ไหน แต่องค์ประกอบชุดมันทรยศหนักมาก งานผ้าดูเบาหวิว เหมือนผ้าโหสำเร็จรูปที่หาซื้อได้ตามพหุรัตสำเพ็ง การตัดเย็บดูหลวมโครก ไม่เข้ารูปทรง ดูแล้วรู้เลยว่าเป็นงานตัดแปะที่พยายามจะเลียนแบบความวิจิตรแต่ไปไม่ถึงฝั่งฝัน ยิ่งเครื่องประดับสีทองเหลืองอ๋อยที่ประโคมใส่นั้น ดูยังไงก็เหมือนพลาสติกชุบสีทองเกรดตลาดนัดมากกว่าจะเป็นเครื่องทองงานช่างหลวง ดูไร้น้ำหนัก และขาดความขลังอย่างสิ้นเชิง พอยืนเทียบกันช็อตต่อช็อตแบบนี้ มันเลยกลายเป็นภาพเปรียบเทียบที่โหดร้ายมาก เหมือนเอางาน masterpiece ในพิพิธภัณฑ์มาวางคู่กับชุดเร่าร้านแฟนซี ฝั่งไทยเราคือยืนนิ่ง ๆ แพง ๆ inner แบบ I'm the drama ของจริง ส่วนฝั่งเพื่อนบ้านกลายเป็นดู drop หมอง และดูราคาถูกลงไปถนัดตา เรียกว่าโดนฆ่ากลางอากาศด้วยคุณภาพของชุดและรสนิยมล้วนๆ เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นกันชัดๆ ไปเลยว่า งานศิลปะที่มีรากเหง้าวัฒนธรรมจริง ๆ กับงานที่พยายามก๊อปปี้แต่เปลือกน่ะ มูลค่าและความสง่างามมันเทียบกันไม่ติดเลยสักนิดเดียวค่ะ
มาเมาส์มอยกันต่อให้หูฉีกกับ feedback จากฝั่งลาตินและเหล่ากูรูสเปนกันบ้างค่ะคุณพี่ บอกเลยว่าฝั่งนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องปากแจ๋ว inner แรงระดับ สิบ ริกเตอร์อยู่แล้ว พอเขาได้เห็นคลิปกำไลบิน กับศึกชุดไทยปะทะชุดเพื่อนบ้าน คอมเมนต์คือแตกเตนสนั่นหวั่นไหว เริ่มจากช็อตกำไลหลุดที่ทำเอากูรูฝั่งนั้นอุทานพร้อมกันว่า Ay Dios mío หรือพระผู้ช่วย ขำกันปอดโยกว่าซีนนี้มันคือ la comedia หรือละครตลกชัดๆ บางคนสับแรงบอกว่า Qué circo นี่มันคณะละครสัตว์หรือไง เพราะบนเวทีระดับแกรนด์สแลม ความเป็นมืออาชีพต้องมาอันดับหนึ่ง การที่เครื่องประดับร่วง ตุ๊บกลางเวที ถือว่าเป็น fatal หรือหายนะขั้นสุด มันประจานความไม่พร้อมและความ cheap ของอุปกรณ์แบบตะโกน ยิ่งจังหวะที่มิสกัมพูชาก้มลงไปเก็บแล้วยัดใส่มือเพื่อนเนี่ย กูรูสเปนถึงกับแซวว่า feel เหมือนแม่ค้าในตลาดกำลังยัดเยียดของขายว่า Toma es tuyo เอาไปสิ เธอทำตกนะ แทนที่จะเตะออกไปเนียนๆ หรือปล่อยผ่าน กลับทำเป็นซีนแย่งซีนที่ดู ghetto หรือดูบ้านๆ มากกว่าจะดูแพง ส่วนมิสมาเลเซียก็น่าเอ็นดูจนเขาบอกว่า Pobrecita หรือน่าสงสารน้องมาก รำอยู่สวยๆ ต้องมารับบทตลกคาเฟ่ซะงั้น ความพีคยังไม่จบแค่นั้นนะคะ มาต่อกันที่ศึกเทียบชุดที่โดนกูรูสเปนสับเละไม่มีชิ้นดีในประเด็น Class versus Disfraz หรือ Class ปะทะชุดแฟนซีงานวัด งานนี้ฝั่งไทยอย่างควีนมุกการตะฤทัยได้รับคำชมลอยลำเป็นว่า Alta Costura หรือ haute couture ชั้นสูง ยกย่องให้เป็น obra de arte หรือถืองานศิลปะดีๆ นี่เอง ผ้าดีมีน้ำหนัก pesado
การปักเย็บ impecable ไร้ที่ติ ใส่แล้วดูเป็น reina หรือราชินีที่แท้ true ดูแพงดูลงทุนสุดๆ ตัดภาพมาที่ชุดเพื่อนบ้าน กูรูบอกคำเดียวว่าเหมือน disfraz barato หรือชุดแฟนซีราคาถูก ผ้าดูบางเบาเหมือนกระดาษ ส่วนเครื่องประดับก็ดูปลอม เหมือนพลาสติกชุบสีธงเกรดตลาดนัดนั่นแหละ แต่คอมเมนต์ที่เจ็บจี๊ดที่สุดต้องยกให้ประโยคที่ว่า ฝั่งไทยคือชุดที่คุณเห็นในพิพิธภัณฑ์ ส่วนฝั่งกัมพูชาคือชุดที่คุณสั่งจาก AliExpress แล้วได้ของไม่ตรงปก หรือ feel Lo que pides versus lo que te llega นั่นแหละค่ะ สรุปสุดท้ายกูรูฝั่งสเปนเขาฟันธงเลยว่า เรื่อง attitude หรือจริตความมั่นเนี่ยอาจจะพอสู้กันได้ แต่เรื่อง budget et qualité หรืองบประมาณและคุณภาพงานเนี่ยมันคนละโลก ฝั่งไทยคือทำถึงดูอินเตอร์ ส่วนอีกฝั่งคือ try hard but fail พยายามแรงแต่ไปไม่ถึง จนกลายเป็นตัวตลกในสายตาชาวโลกไปเรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่
มาค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศมาฟังเสียงเมาส์มอยจากฝั่งละตินอเมริกา สายแฟชั่นจัดจ้าน และยุโรป สายผู้ดีตีนแดงกันบ้าง บอกเลยว่าฝั่งนี้เขาไม่ได้ด่าแรงแบบหยาบคาย แต่เขาเชือดนิ่มๆด้วยความจริง อ่านแล้วเจ็บจี๊ดไปถึงกระดูกดำเลยค่ะคุณพี่ เริ่มที่ฝั่งละตินหรือว่า Latinos ที่ขึ้นชื่อเรื่องความ passion แรงกล้า wording ที่ใช้คือแซบพริก สิบ เม็ด โดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า หรือว่า stage presence เขาบอกว่าช็อตที่มิสกัมพูชาก้มลงไปเก็บกำไลแล้วยัดใส่มือเพื่อนเนี่ย มันคือ qué desastre หรือหายนะชัดๆ กูรูชาวโคลัมเบียกับเวเนซุเอลาถึงกับส่ายหัวแล้วบอกว่า นี่มันเวทีนางงามนะจ๊ะ ไม่ใช่ตลาดสด Esto no es un mercado ถ้าเป็นนางงามละตินตัวแม่เขาจะใช้เท้าเขี่ยออกไปแบบเนียนๆ หรือเต้นทับไปเลยแบบ I don't care เพราะ the show must go on การก้มลงไปแบบนั้นมันทำให้เสียลุค queen กลายเป็นดูเหมือน maid หรือแม่บ้านที่กำลังทำความสะอาดเวทีซะงั้น ทำลาย magic moment ของเพื่อนที่กำลังรำสวยๆ จนพังพินาศหมด ข้ามมาที่ฝั่งยุโรปหรือว่า Europeans โดยเฉพาะกูรูสายแฟชั่นจากฝรั่งเศสและสเปน ฝั่งนี้เขาเน้นเรื่อง taste หรือรสนิยม และ class หรือระดับแบบสุดๆ พอเห็นชุดไทยเทียบกับชุดเพื่อนบ้าน เขาคอมเมนต์ได้เจ็บแสบแบบผู้ดีว่า C'est la différence entre la haute couture et le prêt-à-porter หรือนี่คือความแตกต่างระหว่าง haute couture กับเสื้อผ้าโหล โดยเขาชมชุดของไทยว่าคือ sophisticated มีความซับซ้อนและงดงาม detail การปักเลื่อมและสีทองที่ใช้ดูเป็น Royal Gold หรือทองราชวงศ์ที่ดูแพงและมีประวัติศาสตร์ ส่วนอีกชุดหนึ่งเขาใช้คำว่า kitsch หรือดาษดื่นไร้รสนิยม เขาบอกว่าสีทองที่ใช้ดู fake เหมือนพลาสติก และการตัดเย็บดู unfinished ไม่เรียบร้อย เหมือนชุดที่ทำมาใส่เล่น ๆ ในปาร์ตี้ฮาโลวีนมากกว่าจะเอามาโชว์วัฒนธรรม สรุปคอมเมนต์จากสองทวีปเสียงแตกไปในทิศทางเดียวกันว่า money can't buy class เงินซื้อรสนิยมไม่ได้จริง ๆ ฝั่งไทยคือตัวแทนของความ professional มืออาชีพที่ทำการบ้านมาดีตั้งแต่หัวจรดเท้า ส่วนอีกฝั่งคือ amateur มือสมัครเล่นที่พยายามจะ copy แต่ออกมาเป็นเกรด mirror ที่คุณภาพไม่ถึง งานนี้เลยโดนอินเตอร์เขาสอนมวยเรื่อง The Art of Pageantry หรือศิลปะแห่งนางงามไปแบบจุกๆเลยล่ะค่ะ